สวัสดีครับก็เป็นประจำกันทุกวันนะครับหลังตลาดปิดนะครับ วันนี้เราก็จะมาสแกนหุ้นการบ้านนะครับ ของวันที่ห้าเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยสิบสามครับจะมีตัวไหนบ้าง นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องบอกกันก่อนว่าตัวที่สแกนตรงนี้ท่านอาจจะต้องไปกรองต่อให้เหลือสัก หนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็พอนะครับเพราะว่า จุดที่สแกนตรงนี้มาได้เนี่ยมันก็ยังยังไม่ได้ละเอียดอะไรมากนักแต่ว่ามันก็ช่วยย่นระยะเวลาของเพื่อนๆได้พอสมควร นะครับวันนี้ก็เหลือไม่เยอะครับเหลือประมาณสักสิบตัวเห็นจะได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ อย่าลืมเอาไปทำการบ้านต่อนะครับไปคัดเลือกไปอะไรอย่างนี้ครับบางทีก็ บางตัวก็ไม่สามารถเข้าซื้อได้เพราะว่าราคามันไม่ได้นะครับ มันเดี๋ยวผมจดไว้ขอดูที่จดไว้แป๊บหนึ่งครับ ตัวแรกนะครับ time frame หกสิบนาทีครับ เออก่อนก่อนที่จะสแกนเนี่ยผมให้ดู ภาพของเซตก่อนนะ เซตก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับก็คือ time frame หกสิบนาทีเนี่ยเรียงตัวลงมานะครับสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังกลับตัวนะครับกำลังกลับตัวขึ้นโดยโดยที่ อาจจะมีแดงบ้างเขียวบ้างในระหว่างวันนะครับตรงนี้นะครับแต่อยู่ยังอยู่ในเทรนตัวเองอยู่ลักษณะของกราฟเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวตัว V นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็น V ที่ ปีกแคบมากนะก็คือจะบานๆนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้น โดยกราฟที่หุ้นที่เป็นรูปทรงอย่างเงี้ยจะค่อนข้างเยอะนะครับจะค่อนข้างเยอะ เราก็เลือกแค่บางตัวมานะครับอย่างเช่นตัวแรกครับ บี บี แอล บางตัวมาที่ค่อนข้างชัดหน่อยนะ โดยส่วนใหญ่มีอย่างนี้เยอะนะครับ บี บี แอล ก็คล้ายๆเซตใช่ไหมครับคล้ายๆเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวขอปรับสเกลกราฟก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น อ่าโอเคเอาสเกลนี้ก็ได้ครับ ก็คือทรงทรงเดียวกับเซตเมื่อสักครู่นะครับ ก็ลงลงมานะครับแล้วก็ ลักษณะของ ปลายก็คือคล้ายๆกับพยายามจะทำเป็นตัว V นะครับ แล้วก็เป็น V ที่ บานๆนิดนึงนะครับก็จะไม่ จะไม่แคบมากนะครับ ไม่บีบมากเป็น V บานๆเพราะฉะนั้นการขึ้นตรงนี้ยังยังเป็นลักษณะของเทรนขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ มีแนวต้านนะครับมีแนวต้านอยู่ตรงจุดนี้ครับ หนึ่งร้อยห้านะครับปัจจุบันหนึ่งร้อยสองก็ยังไปได้สามบาทนะครับ ใครที่เทรดตรงนี้ก็ลองดูนะครับพอใจที่กำไรสามบาทก็ลองตามเข้าไปดูนะครับ คัดก็คัดสองบาทนะครับคัดหลุดร้อยนะครับ ก็ยอมสองสอง อ่าลุ้นคัดสองบาทเสี่ยงกำไรสามบาทตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับถ้าผ่านไปได้ในกรณีที่ขึ้นแรงจริงๆก็จะต้านตรงนี้ครับ ต้านที่ประมาณร้อย ร้อย ร้อยเก้าจุดห้านะครับหนึ่งร้อยสิบประมาณนี้ครับจะต้านอีกทีหนึ่งนะครับ นั้นตรงนี้ก็จะเป็นขั้นไปคือหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบนะครับตรงนี้ร้อย ร้อยหนึ่งนี่คือผ่านแนวต้านมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโมเมนตัมเชิงบวกในส่วนของหุ้นธนาคารตรงนี้หลังจากที่ลงมาค่อนข้างเยอะครับ ตรงนี้ก็เหมือนว่าจะเจอจุดหักกลับตรงนี้แล้วแต่ว่าจะไปไกลแค่ไหนไม่ทราบนะครับแต่ว่าหักเป็นรูปตัว V นะครับ ตัวต่อไปนะครับถัดจาก บี บี แอล คือ บี เจ ซี นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวที่เป็นทรงเซตนะครับเป็นทรงทรงเดียวกับเซต โดยภาพรวมก็จะก็จะลงมาทางนี้ครับลงมานะครับแล้วก็ ก็กำลังจะหักขึ้นเป็นตัว V นะครับหุ้นอย่างเงี้ยมีมีค่อนข้างเยอะในตลาดนะครับ แต่ก็ลงทุนได้แหละไม่ใช่ลงทุนไม่ได้นะฮะ แนวต้านที่เขาเคยไปทำไว้ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านเล็กๆครับ สามสิบแปดจุดสองห้า ปัจจุบันนี้กำลังเทสอยู่ถ้าพรุ่งนี้เขียวก็น่าตามนะฮะ แล้วก็แนวต้านถัดไปที่มองกันไว้ก็จะยอดตรงนี้ครับ สี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ไปได้ถึงสามบาทเลยทีเดียวนะครับแต่ขอให้ผ่าน สามสิบแปดจุดสองห้า ไปก่อนนะครับ วันนี้พยายามแทงไปไม่มันยืนไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้เขียวสักวันหนึ่งก็น่าจะ เป็นไปได้ที่จะไปได้อีกประมาณ สองถึงสาม บาทครับที่สี่สิบเอ็ด ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าเข้าได้ไหมคงยัง ใครที่มีหุ้นอยู่ก็ลุ้นลุ้นว่ามันผ่านไปได้ครับถือต่อถ้าผ่านไม่ได้ก็ขายขายแถว สามสิบแปดนะครับโดยบางคนได้ซื้อถึงใกล้ๆแถว Golden Cross ตรงนี้ก็มีนะในวัน ในวันสองวันที่ผ่านมานี่นะครับ ก็ก็เป็นหลายคนเหมือนกันที่ซื้อตัวนี้ไว้นะ ถามว่ามันจะเป็นหุ้นที่กลับตัวไปพรวดพรวดเลยไหมก็คงไม่ขนาดนั้นนะ ก็ยังมีแนวต้านอีกเยอะนะครับ <coughs> อีกเยอะเลยอีกหลายด่านเลยนะครับ เรามาดูตัวต่อไปครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเอาเป็นว่ารอก่อนนะครับถ้าใครไม่มีหุ้นรอให้ยืนได้ก่อนนะครับ ดูตัวต่อไปครับ ซี พี เอ็น Time Frame หกสิบ นาที ก็ถามว่าเป็นทรงเซตไหมก็คล้ายๆคล้ายๆครับคล้ายๆก็อย่างที่บอกครับคือจะลงลงมาก่อน แล้วก็ก็พยายามจะกลับตัวนะครับ เป็นคล้ายๆกับรูปตัว V นะครับแต่ว่าบานๆหน่อย นะครับตัวนี้ เทรนก็ยังเป็นแนวแนวขึ้นพยายามกลับตัวขึ้นอย่างที่เห็นครับก็คือ เราก็จะมองว่ามันจะขึ้นต่อไปอย่างนี้ครับโดยมีแนวต้านอยู่อยู่สองแนวแนวนะฮะแนวแรกคือ ห้าสิบแปด ห้าสิบจุดสองห้า แนวที่สองอยู่ยอดนี้ครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ห่างกันประมาณบาทยี่สิบห้าสตางค์นะฮะราคาปัจจุบันคือ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับก็แสดงว่า สี่สิบจุดสองห้า ตรงนี้ก็จะไปได้ประมาณบาทครึ่ง ถ้าใครเข้า สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ผมก็แนะนำว่าคัดสักบาทหนึ่งก็ได้ นะครับ คัดสักบาทหนึ่งนะครับหรือบาทบาทยี่สิบห้าตังค์ก็ได้ครับ ออกที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับ อ่ะ ขอให้มันไปข้างบนนี้นะครับไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าหลุด สี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็หนีไปนะครับ ค่อยๆไปนะเป็นการขึ้นที่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะค่อยๆเรียงไปเรียงไปเป็นตัว V เอ่อแขนบานๆหน่อยนะครับออกบานออกข้างหน่อยนะ ตัวต่อไปนะครับ หุ้นปูนใหญ่ครับ เอส ซี ซี ตัว เอส ซี ซี เนี่ยก็ทรงเซตเหมือนเดิมครับแต่ว่าตัว ตัว V ของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าบีบบีบหน่อยนะฮะซึ่งไม่ค่อยออกบานออกข้างเพราะฉะนั้นการขึ้นตรงนี้จะ เป็นการขึ้นที่ เขาเรียกว่ามีการสวิงตัวพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วเป็นรูปตัว V นะครับโดย แล้วก็แนวต้านตรงนี้กำลัง test แนวต้านเลยนะกำลัง test แนวต้านเลย คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองไอ้สามร้อยแปดสิบสองนะครับ แล้วก็มีอีกทีนึงอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ดครับก็จะถัดจาก ถ้าผ่านไปได้ตรงนี้จะไปได้ประมาณห้าบาทนะครับแล้วก็มีอีกทีตรงบนนี้เลยครับ ครับอีกทีสามร้อยเก้าสิบสองนะครับก็ไปทีละห้าบาทครับจากจุดปัจจุบันเนี่ยสามแปดสอง สามแปดเจ็ด สามเก้าสองนะครับเรียงไปนะครับแล้วก็จุดคัดก็ บอกเลยว่า ถ้าใครยังไม่มีหุ้นเนี่ยขอขอให้ยืนสามแปดสองได้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครมีหุ้นแล้วมันผ่านไปได้ให้ไปรอสามแปดเจ็ดแต่ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ย อย่างเช่นแทงไปแล้วไม่ผ่านสักทีครับหลายหลายแท่งแล้วอะไรเงี้ยน่าจะไม่ผ่านแล้ว นะครับก็ขายแถวสามแปดสองเพราะฉะนั้นใครไม่มีหุ้นก็รอก่อนนะนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ซื้อที่ตรงที่จุดเกิดเหตุใหม่ๆตรงนี้นะทนจริงวันนี้ ถ้าสแกนช่วงสิบโมงเลยนะน่าจะเจอ Golden Cross นะครับ ครับสองแท่งนี้ก็เข้าได้หมด นะครับ ก็ น่ารักน่าลุ้นนะครับน่ารักน่าลุ้นสำหรับคนที่มีหุ้นอยู่นะครับคนไม่มีก็ไม่รู้จะเข้ายังไงนะต้องรอดูอีกวันหนึ่งนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัว ที โอ พี นะครับ Time Frame หกสิบนาที ตัวนี้รู้สึกว่า คือมันเป็นหุ้นต้นน้ำมากลางน้ำเรียบร้อยแล้วมันกำลังเข้าสู่ปลายน้ำนะ คือมันผ่านมาทุกแนวต้านแล้วนะครับตรงนี้ก็ผ่านมาแล้วครับ ยืนไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับยืน สี่สิบสี่จุดห้า แล้วด้วย ตรงจุดตรงนี้น่าจะประมาณ สี่สิบสี่ ครับจุดแนวต้าน สี่สิบสี่จุดสองห้า แถวนี้ครับแล้วก็มีแนวต้านก่อนหน้านี้อยู่แถวนี้ครับแถวนี้เหรอ สี่สิบสามจุดห้า ก็ผ่านมาหมดแล้วครับขอลบแล้วกันนะครับ ก็ไปดูแนวต้านถัดไปเลยที่มันจะต้องไปเทสนะครับ คือ สี่สิบห้าจุดห้าสอง อ่า ห้าสิบ นะครับผู้ผิด สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ซึ่งราคาปัจจุบันนี่คือ สี่สิบสี่ ยังไปได้ประมาณบาทหนึ่งนะครับ คนที่เข้าตรงนี้นี่ผมว่า ถ้าพอใจกำไรหนึ่งบาทก็ลองตามไปนะครับแล้วก็ลุ้นว่าจะให้ผ่านแนวต้านให้ได้เพราะแนวต้านตรงนี้ก็หนาเอาเรื่องนะครับหนาเอาเรื่องเลยนะครับ แต่ดีแล้วที่เขามาเขาทะลุแนวต้านมาได้ทุกแนวนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าผ่าน สี่สิบห้า ไปได้มันจะเป็นหุ้นเครื่อง หุ้นเขื่อนแตกนะ สี่สิบห้าจุดห้า ตรงนี้จะเป็นหุ้นลักษณะกลางน้ำ กลางน้ำอยู่แล้วก็กำลังจะไป test test ที่ แนวต้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านไปได้ค่อยเป็นหุ้นเขื่อนแตก ตรงนี้ใครไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องตามไปก็ได้แต่วอลุ่มดีนะ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี ก็เก็บไปได้นะครับเก็งเก็งกำไรได้ไหมได้นะครับวันนี้เก็งกำไรได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ มีย่อให้เห็นด้วยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ย่อแล้วอยู่ในในเทรนตัวเอง โดยตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่สิบโมงนะครับสัญญาณดีนะครับตรงนี้ ค่อนข้างดีนะครับมี Golden Cross ด้วยนะตรงนี้ครับ ไปครับเรียงไปเรียงไปนะครับก็ขอให้เรียงอีกวันหนึ่งถึงเลยครับ สี่สิบห้าจุดห้าสอง นะครับ กำไรหนึ่งบาทครับสั้นๆสำหรับสายเก็งกำไรระยะสั้นบาทหนึ่งก็เยอะแล้วนะ นั่นก็สี่ช่องแล้วนะฮะ การขาดทุนก็ไม่ควรจะขาดเกินหนึ่งบาทนะก็ลองลองเอา ขาดทุนห้าสิบสตางค์นี้ก็ได้ครับหรือขาดทุนบาทกำไรบาทเนี้ยก็ยังพอดีก็ยังพอได้ลุ้นแฟร์ๆหน่อยครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ดับเบิลยู เอส เอ นะครับ ดับเบิลยู เอ ส เอ เนี่ยเป็นลักษณะของหุ้นเขื่อนแตกใน time frame หกสิบ นาทีครับ ก็เหมาะกับสายตามไปครับสายตามเบรกเบรกตามน้ำไปนะครับ volume เข้าดี นะครับแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้แนวต้านอยู่ตรงนี้ครับ ชัดเจนครับแถวนี้ครับ สามจุดห้าสี่ นะครับ แล้วก็มีตรงนี้อันนึงครับ สามจุดเจ็ดสอง คนที่ยังไม่มีหุ้นตรงนี้ขอให้เบรก สามจุดห้าสี่ สามจุดห้าสอง แถวนี้ครับ ค่อยตามไปนะครับ ค่อยตามไปแล้วก็ไปลุ้นกันถึง สามจุดเจ็ดสอง เลยทีเดียว นะครับโดยประมาณครับ สามจุดเจ็ด แล้วก็ คนที่มีหุ้นอยู่ หุ้นอยู่ก็เกาะไปก่อนเกาะไปก่อนนะครับขอให้แทงผ่าน สามจุดห้าสอง ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าหลุด สาม สามจุดสามแปด ตรงนี้ก็คือน่าจะไม่ไม่เล่นแล้วนะครับน่าจะ เทแล้วนะครับ ฉะนั้นจุดที่เขาเบรกขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็น สามจุดสามแปด หรือ สามจุดสี่ นี่แหละครับ สามจุดสี่ ครับ ไม่ใช่ สามจุดสามแปด นะครับ เอาสองยอดนี้นะครับ สามจุดสี่ หลุด สามจุดสี่ คือเลิกเล่นนะครับตัวนี้ ก็ เก็บใส่ list ไว้ไว้เทรดได้สำหรับคนที่เทรดเก็งกำไรตรงนี้ก็น่าจะมีช่องให้พอที่ทำกำไรได้นะครับก็กว้างพอสมควรนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น time frame อ่า time frame day นะครับ time frame day time frame day ตัวแรกก็คือ เอ ยู ซี ที เอ ยู ซี ที ตรงนี้แท่งสุดท้าย volume ดีมากครับแล้วก็ ยืนเขียวได้เลยครับในระหว่างวันมีแดงๆบ้างแต่ก็ไม่ได้มีนัยยะถึงขั้นว่าทุบหลุดหลุดลายลงมานะครับไม่ครับตัวนี้ก็คือการทุบธรรมดา เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็ยืนได้นะครับ ยืนยืนเขียวได้ เราก็ต้องมองแนวต้านถัดไปก็คือนี่แหละตรงจุดยอดตรงนี้ครับที่ เขาไปทำมานะครับคือเก้าบาท ให้ยอดค่อนข้างสูงนะตรงนี้นะครับแล้วก็แนวต้านของวันนี้นะครับของวันนี้เลย คือยอดแท่งเทียนนี้นะครับ แปดจุดสอง นะครับ มาปิดอยู่ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ ตามน้ำเข้าไปนะครับตามน้ำเข้าไปตรงนี้ก็ ยังไปได้ประมาณสักยี่สิบห้าสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นการขาดทุนตรงนี้ไม่ควรจะขาดทุนเกินยี่สิบห้าสตางค์ ก็คัดนะครับ ถ้าใครจะเข้านะครับ ราคาปัจจุบันนี้คือ เก้าจุดเจ็ดห้า ไอ้ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ จุดคัดก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ไม่ควรจะ ปล่อยให้หลุดไกลกว่านั้นนะครับ ได้ เจ็ดจุดเจ็ด เพราะฉะนั้น ถ้าผ่าน แปดจุดสอง ไปได้ไปดูกันที่ เก้า บาทเลยนะครับนี่ก็กว้างมากเลย หรือถ้าใครไม่มั่นใจรอรอยืน แปดจุดสอง ได้นะครับพร้อมกับวอลลุ่มสูงๆหน่อยแล้วก็แท่งเขียวดีๆหน่อยนะครับ นี่สำหรับ Time Frame Day นะครับก็ขอให้มัน ผ่านแนวต้านตรงนี้ไม่ได้แล้วเป็นหุ้นเขื่อนแตก ในอนาคตไปนะครับ แต่จะเป็นหรือไม่เป็นเราดูหน้างานอีกทีนะครับแต่ตรงนี้สแกนติดมานะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็ชื่อไม่ไม่คุ้นหูคุ้นตาของ ท่านผู้ชมมากนะครับเพราะว่าเพิ่งสแกนติดมานะครับ K K I A T นะครับ เกียรติธนาทรานสปอร์ตนะฮะ ก็หลังจากที่เป็นหุ้นนิ่งๆซึมๆมาสักพักนะครับแทบไม่มีความเคลื่อนไหวเลย วันนี้แปลกนะครับ มาละแท่งแรกนะครับมาละ ดูซิว่าพรุ่งนี้จะไปต่อไหมครับจะมีคนกล้าตามไหมครับ โดยมูลค่าหุ้นตรงนี้ที่เทรดกันก็อยู่ราวๆร้อยกว่าล้านหุ้นเลยนะ แล้วก็มีแนวต้านระหว่างวันอยู่ที่ปลายแท่งตรงนี้ ก็คือห้าสิบสองสตางค์ นะครับแล้วเรามีต้านใหญ่จริงๆอยู่ตรงนี้ครับจริงๆน่าจะไปเทสต้านใหญ่นะ งั้นขอขอใช้รวบรวบช่องเดียวกันเลยคือห้าสิบสามสตางค์นะ คนที่ยังไม่มีหุ้นตรงนี้รอดูก่อนนะครับขออีกสักแท่งหนึ่งก็น่าตามนะครับตรงนี้คงคงยังไม่กล้าตามเท่าไหร่นะ ดูแล้วหรือว่าถ้าคนเข้าไปนะ ถ้าหลุดสี่สิบแปดสตางค์นี่จะต้องหนีแล้วแต่ผมดูจากตรงนี้แล้วห้าสิบ นะครับ หลุดสี่สิบแปดก็คือคัด ขาดทุนไปสองสตางค์นะครับแต่ว่าเป็นลุ้นกำไรสามสตางค์ก็ยังโอเคนะครับ ก็ยังถือว่าพอทำกำไรได้ สองสาม ช่องนะครับก็ถือว่าเยอะนะสำหรับหุ้นที่ ไม่เต็มบาทอย่างเงี้ยหมายถึงว่าราคาเศษสตางค์เนี้ยถ้าหลุดถ้ากำไรสักช่องสองช่องก็น่าจะเยอะแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ขอให้เขาดันราคาอย่างต่อเนื่องตรงนี้กันเพราะว่ามาละหนึ่งแท่ง แต่จะไปต่อหรือไม่ไม่รู้ครับตรงนี้ครับเวลาทุบก็เอาเรื่องนะบอกเลยครับตรงนี้ ทุบกระแดงยาวเหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าดึงขึ้นก็ไปหลายสตางค์นะครับอย่างเช่นบนแท่งเนี่ยครับดึงขึ้น สองแท่งนี้ นะครับแล้วก็จะไปอย่างต่อเนื่องนะครับ นี้ก็ขอให้มีแท่งเขียวต่อเนื่องไปก็จะเป็นเป็นหุ้นที่ น่าสนใจสำหรับคนที่เล่นหุ้นจิ๋วๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นการปั่นตรงนี้มันจะต้องดูด้วยว่ามีคนตามไปไหมนะครับเพราะว่าปั่นไม่ตามไปเขาก็น่าจะเลิกเลิกดึงขึ้นนะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ทำราคาตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ ลักษณะกราฟ เหมือนพยายามเขาเรียกว่าใช้ความพยายามจะไปครับใช้ความพยายามนะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าตัวเด่นประจำวันเลย นะครับตัวเด่นประจำวันเลยโดยเฉพาะสายเก็งกำไรก็ได้จากตัวนี้กันค่อนข้างเยอะ ก่อนที่จริงก่อนหน้านี้ก็สแกนติดมาแล้วล่ะตัวนี้ เอ็น อี อาร์ นะครับ วันก่อนนู้นแล้วก็วันก่อนนู้นแดงมาก็เลยไม่ไม่สแกนไม่ติดมาแต่ว่าการแดงของเขาตรงนี้อยู่ยังอยู่ในเทรนนะ ผมเคยบอกว่าให้ยก stop loss ไปครับซึ่ง stop loss stop loss ก่อนหน้านั้นคืออยู่ประมาณตรงนี้นะครับสามบาท แล้วสีแดงมันมันไม่ไม่หลุดมาเงี้ยก็บางคนก็ take profit ไปนะครับบางคนก็ ถือต่อก็ไม่ว่ากันเพราะว่าแล้วแต่เพราะว่ามันยังไม่ยังไม่หลุด จุด stop loss นะครับเราก็ต้องยก stop loss ตามไปนะครับของแท่งวันนี้ก็ประมาณ สามจุดสี่หก ประมาณนี้ครับนะครับโดยประมาณนะครับ ยกตามไปมีแนวต้านของมันอยู่ที่ สามจุดหกแปด นะฮะ พวกนี้ก็ขอให้ทะลุไปได้นะครับมองกันที่ สามจุดแปดศูนย์ นะครับ ถ้าทะลุไปได้ขอให้เลี้ยงไปเลยครับแล้วก็วอลลุ่มไม่ต้องพูดถึงครับดีมา สองสาม วันแล้ว นะครับมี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 แอบเขย่าทุบแดงตรงนี้แต่บางคนไม่ตกใจนะเพราะว่ามันยังอยู่ในเทรนไง แดงที่ว่าแดงไม่หลุดไม่หลุด stop loss นะครับก็ run ไป run ไป run ไป ถามว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ มองแรก สามจุดแปด ก่อนแล้วค่อยมอง สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าอ่ามี story อะไรดีนะครับขึ้นค่อนข้างดีแล้วก็ระเบิดกันเมื่อ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งระเบิดขึ้นนะครับ ราคาระเบิด ของลูกค้าลูกค้าผมก็ได้ตัวนี้กันหลายคนนะ เทรดเทรดเราได้กำไรนะบางทีเขาหามาของเขาเองนะผมก็เอ้ยมันก็สวยนี่นะอะไรเงี้ยเขาเพิ่งเจอระหว่างวันนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ พี เอ็ม นะครับงบออกด้วยหรือเปล่าตัวนี้ครับถึงสแกนติด เหมือนจะเป็นหุ้นหุ้นงบออกใหม่ลองไปส่องดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการส่องหุ้นงบ ที่ออกใหม่น่าจะมีตัวนี้ด้วยที่ต้องส่องนะครับมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันผมดูคร่าวๆมาบ้างแล้วแต่ วันนี้จะดูใหม่อีกรอบนะครับ ก็แต่ก่อนนี้ก็จะ ย่ำราคาอยู่แถวๆนี้ครับนะครับแนวรับ แต่เนี้ยไปแล้วเรียบร้อยครับโค้งไปเรียบร้อยแล้วถ้าเราดูใน time frame หกสิบนาทีมันจะโค้ง นะครับโดดไปเลยครับโดดไปเลยไม่ใช่โค้งครับโดดนะครับ เปิดตรงนี้ตรงนี้โดดไปโอเค time frame หกสิบนาที ดู time frame day นะครับก็ราคาแท่งสูงทีเดียวแล้วก็ volume ก็สูงนะครับสูงแท่งแรกเลยหลังจากเรียบๆมาตลอดเพราะฉะนั้น ตรงนี้น่าจะสะท้อนผลประกอบการนะครับเป็นราคาที่สะท้อนผลประกอบการแล้วก็ เป็นหุ้นเขื่อนแตกเพราะว่ามีแนวต้านของเขื่อนอยู่ตรงนี้ครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ถ้าหลุด เจ็ดจุดหนึ่ง ก็เพ่นนะครับ ถ้าไม่หลุดตามไปได้เรื่อยครับยก stop loss ตามไปเรื่อยๆผมก็จะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับตามไป ถ้าเป็นอย่างนี้ขอให้มันเป็นต้นเทนนะครับ เป็นต้นน้ำก็เป็นแน่และเป็นเขื่อนแตกในแท่งเดียวด้วยเพราะว่าแท่งยาวนะ ถ้าถ้าพรุ่งนี้หลุด เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ก็ออกดีกว่านะครับ แสดงว่ามันไม่ไปจริงนะครับ ดูอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ครับ ธานี ตัวธานีดูลักษณะของหุ้นเนี่ยก็เป็นหุ้นต้นน้ำนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นมาวันสองวันละวันเมื่อวานนี้ก็ยังไม่หนาพอวันนี้โอเคเลยราคาแล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ ตรงจุดนี้ครับ ใกล้เคียงกับราคาปิดนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รอดูก่อน wait and see นะครับ ถ้าราคาเหนือได้นะครับค่อยตามนะครับแต่วอลุ่มมาแล้วล่ะ วอลุ่มเรียงมาเลยครับ สามสี่วันนะครับเรียงมาแล้ว แต่ไม่รู้เขาจะจะปล่อยทิ้งวันไหนนะเอาเป็นว่าจุดเทสของเขาอยู่ประมาณสอง สี่จุดสองหกประมาณนี้นะครับเราก็ ขอให้มันทะลุไปได้ทะลุไปได้นี่แนวต้านอยู่เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ จุดนึงละอยู่ กลุ่มๆนี้ครับ ครับประมาณจุดย่ำราคาแถวนี้ ห้าจุดสองห้า นะครับก็ยอดบนสุดนะครับที่เขาเทมา หกจุดหนึ่งห้า นะครับปัจจุบันนี้ก็คือ สี่จุดสองหก เอาให้ได้ก่อนนะครับเอาให้ยืนได้พอยืนได้แล้วก็ไปดูกันที่ห้าบาทกว่าเลยครับจะไปได้ประมาณบาทนึง นะครับ จุด stop loss เอาจริงๆผมไม่ขอบอกจุด stop loss ตรงนี้กันเพราะว่า มันมาใกล้จุดแนวต้านแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีหุ้นผมก็ยังไม่แนะนำให้เข้านะครับคนที่เข้ามาตั้งแต่ ต้นเทรนตั้งแต่จุด Golden Cross ไปใหม่ตรงนี้ก็ขอ ขอดูผลงานอีกสักวันหนึ่งว่าแทง ทะลุ สี่จุดสองหก ได้หรือไม่ครับถ้าแทงทะลุได้ถือเลยครับ บอกเลยถือลั่นไปเลยครับ แต่ถ้าแทงทะลุไม่ได้ก็ขายขายทำกำไรแถวๆแนวต้านเนี่ยได้ครับ คนที่ไม่มีหุ้นรอดูก่อนนะตัวนี้นะครับมันมาใกล้แนวต้านแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับก็จะมีทั้งหุ้น ต้นน้ำหุ้นที่กำลังจะเขื่อนแตกนะครับหุ้นและหุ้นเขื่อนแตกในบางตัว นะครับก็มีมีมีประมาณนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ทรงก็จะเป็นทรงทรงเซต หุ้นที่เราไม่ได้สแกนหรือว่าสแกนมาแต่เราไม่ได้เอามาโชว์เนี่ยมันก็จะเป็นทรงนี้ครับ ตามที่บอกก็คือทรงเซตนะครับดูใน time frame หกสิบนาทีก็ได้ อย่างเยอะครับทรงอย่างนี้ครับทรงที่ ลงมาเรื่อยๆแล้วก็หักเป็นตัว V บานๆหน่อยครับ จะเป็นแต่ว่าตรงปลายของตัว V ตรงนี้เล่นได้ไหมก็ได้ครับหุ้นก็ เล่นรันไปนะครับค่อยๆรันไป ครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยโดยเราก็มองแนวต้านไว้อยู่เนี่ยตรงนี้ไม่ได้หลายตัวเลยครับเอาเป็นว่าลองไปกลาง ไปกลางหุ้นแต่ละตัวดูที่หรือแม้แต่หุ้นที่เราไม่ได้สแกนมาบอกตรงนี้ก็มันก็มีนะทรงอย่างเงี้ยนะครับ หุ้นใหญ่ๆทั้งหลายนะครับหุ้นขนาดกลางอะไรเงี้ยพอมี ดังนั้นจะเป็นทรงที่เทรดได้หลายตัวเลยนะครับ อ่านี่ก็ฝากทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่า อาจจะมาลอกตรงนี้มันก็จะจะได้ไม่ครบนะครับอาจจะได้ไม่ครบมากแล้วก็ เราอาจจะไม่ได้โชว์ทุกตัวที่เป็นทรงเดียวกันนะครับ มีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากเดี๋ยวผมจะมีการบ้าน วี ไอ ด้วยนะครับ หลังจากคลิปนี้แหละอัดจากคลิปนี้นะครับ ดูต่อได้เลยนะครับ อี พี